สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ สวัสดีชาวราศีกรกฎนะคะ คนที่เกิดเดือนกรกฎาคมนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎนะคะ ไม่ว่าศาสตร์ใดๆนะคะ ก็มารับชมรับฟังแล้วก็รับพลังงานดีๆจากไพ่พรหมญาณนะคะ เราจะมาดูกันนะคะ ปักหลังเดือนพฤศจิกายนนะคะ จะเป็นอย่างไรการงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะ เรามาเริ่มกันจากการงานนะคะ ขอครูบาอาจารย์นะคะอวยพรอวยชัยด้วยนะคะ การงานจะเป็นอย่างไรนะคะ ปักหลังเดือนพฤศจิกายนชาวราศีกรกฎนะคะไพ่ใบแรกนะคะ ที่จะเหนื่อยสักหน่อยนะคะแต่ความเหนื่อยนั้นมันก็นำมาซึ่งความสำเร็จของคุณนะคะ มีเกณฑ์อะไรที่เกี่ยวกับการลงทุนอะไรใหม่ๆ การลงทุนธุรกิจใหม่ๆ ก็เป็นไปได้ด้วยหรือว่าต่อยอดธุรกิจของคุณนะคะ ซึ่งมันก็จะต้อง ฝ่าฟันอุปสรรค จะต้องมีความแบบอดทนสู้ลุยนะคะชัยชนะมันรอคุณอยู่ข้างหน้านะคะ แต่ว่าคุณก็ต้องก้าวข้ามผ่านไปให้ได้กับอุปสรรคปัญหานะคะ ช่วงนี้อาจจะมีภาวะของการหมุนเงินวุ่นวายยุ่งกับการเงินนะคะมันต้องมีการหมุนเงินต่อเงินมองหาการลงทุนนะคะ ไพ่ใบกลางนะคะ พระพิฆเนศทรงหนูนะคะ คือความสำเร็จการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ การต่อยอดธุรกิจใหม่ๆนะคะ ก็ขอให้คุณสู้และอดทนนะคะก็มีปัญหาอุปสรรคนะคะ ก็ขอให้คุณ อดทนนะคะมันมีความสำเร็จรอคุณอยู่ข้างหน้าแน่นอนนะคะใครรองานอยู่ก็หว่านใบโทรศัพท์ไม่ใช่หว่านใบโทรศัพท์ หว่านใบสมัครงานเยอะๆเลยนะคะเราก็มีเกณฑ์ได้งานแหละจะได้งานที่ถูกใจ จะได้อะไรที่ถูกใจเราอ่ะมีเกณฑ์ได้งานแหละนะคะแต่คุณก็ต้อง สู้กับจิตใจของตัวเองขยันนะคะต่อสู้วุ่นวายดูวุ่นวายอยู่เหมือนกันอ่ะแต่มันนำมาซึ่งความสำเร็จของคุณนะคะไพ่ใต้สำรับกามเทพนะคะไพ่สื่อรักการประสบความสำเร็จหรือว่าเมตตามหานิยมผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เอ็นดูหรือการได้โอกาสใหม่ๆได้โอกาสดีๆการเริ่มต้นชีวิตใหม่การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะก็ขอให้คุณโชคดีนะคะขอให้ได้งานที่รัก มีเกณฑ์ในใครหลายๆคนเนี่ยมีเกณฑ์จะได้ทำงาน ที่ตัวเองรักด้วยนะคะ มันก็เลยรู้สึกว่าบางทีมันต้องแอคทีฟบางทีมันต้องขยันมันต้องลุยสักหน่อยอ่ะเพื่อชัยชนะที่เราคาดหวังเพื่อความสำเร็จที่เรารอคอยนะคะเพราะฉะนั้นสู้ๆชาวราศีกรกฎสู้ๆนะคะทีนี้เรามาดูการเงิน การเงินจะเป็นอย่างไรนะคะในปักหลังเดือนพฤศจิกายนนะคะโอ้ยขอสลับไพ่ขอสับไพ่อีกนิดนึงนะ ลงทุนใดก็ขอให้สุขุมรอบคอบในการลงทุนนะคะใครที่อยู่ในภาวะของการอยากเริ่มต้นแล้วก็ลงทุนนะคะ สุขุมรอบคอบสักนิดนึงในการลงทุนนะคะเพราะว่า ชาวราศีกรกฎในใครหลายๆคนเนี่ยอยู่ในภาวะของการต่อยอดหมุนเงินอ่ะมันยังไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นถ้าจะลงทุนใดก็คิดให้รอบคอบนะคะก่อนที่จะลงทุนจะได้ ไม่มีปัญหานะคะอ่ะเรามาดูเรื่องการเงินนะคะการเงินจะเป็นอย่างไรนะคะอุ้ยไพ่ขึ้นซ้ำ โหไพ่ขึ้นซ้ำนะคะปักหลังเดือนพฤศจิกายนเนี่ยโอ้โหหมุนเงินติ้วอยู่เหมือนกันนะคะภาระต่างๆค่าใช้จ่ายต่างๆที่รอคุณอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้สุขุมรอบคอบนะคะค่อยๆจัดลำดับความสำคัญนะคะอันไหนจ่ายก่อนจ่ายหลังนะคะมันจะได้จัดการได้หมุนได้นะคะช่วงนี้เงินมันไม่ค่อยเสถียรนะคะมีเกณฑ์อะไรที่เสียเงินให้กับคนรักมีเกณฑ์อะไรที่เสียเงินให้กับของรักมีเกณฑ์อะไรที่ ภาระหนี้สินเยอะวุ่นวายใจเหมือนกันนะคะแต่อย่างไรแล้วนะคะน่าจะหมุนไปได้นะคะเพราะว่าเป็นไพ่ของการหมุนเงินซึ่งอย่างไรแล้วก็หมุนได้อะเดี๋ยวมันจะหมุนได้นะคะก็ขอให้คุณ แค่จัดสรรดีๆนะคะไพ่ขึ้นซ้ำเนี่ยของการหมุนเงินคือ จริงๆคุณมีเงินเข้าหลายช่องทางนะคะแต่มันยังเป็นภาวะของการหมุนเงินอยู่เพราะฉะนั้นก็ขอให้สุขุมรอบคอบนะคะ เวลาจะจ่ายอะไร make sure นิดนึงว่าอันไหนจ่ายก่อนจ่ายหลังถ้าคุณจ่ายผิดขึ้นมามันจะมีการผิดพลาดของการหมุนเงินได้อันนี้ให้ระมัดระวังนะคะเดี๋ยวมันจะเครียดเรื่อง การ ใช้จ่ายนะคะเพราะถ้าเกิดว่าคุณจัดลำดับผิดอ่ะอันนี้มันต้องจ่ายก่อนอันนี้เอาไว้จ่ายทีหลังอ่ะถ้าคุณจัดลำดับผิดเนี่ยเดี๋ยวมันผิดพลาดแล้วเครียดเลยทีเดียวนะคะก็ระมัดระวังนะคะ จะมีข่าวดีได้รับข่าวสารบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะอาจจะมีเรื่องดีๆขึ้นมานะคะได้รับข่าวดีเรื่องการเงินก็ทำให้คุณหมุนเงินได้คล่องตัวแล้วก็ระมัดระวังเรื่องการขับรถนิดนึงนะคะขับรถขับลา ระมัดระวังนิดนึงอาจจะมีการเสียเงินอะไรที่เกี่ยวกับยวดยานพาหนะนะคะประมาณนี้นะคะก็ขอให้คุณโชคดีนะคะเกี่ยวกับเรื่องการเงินขอให้คิดให้รอบคอบเกี่ยวกับ การใช้เงินและการลงทุนนะคะ โหปักหลังเดือนกรกฎาคมชาวราศีกรกฎเนี่ยอาจจะเครียดสักหน่อยนะคะ ปักแรกจริงๆเนี่ยดีนะคะแต่ปักหลังเนี่ย เครียดหน่อยมันเหมือนแบบต้องหมุนเงินเยอะสักหน่อยอ่ะ ถ้า เราตอนเปิดไพ่เนี่ยมันอาจจะอยู่ในภาวะของช่วงปักแรกนะคะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังเรื่องการเงินนะคะเงินเข้ามาก็อย่าชะล่าใจนะเดี๋ยวปักหลังมันจะหมุนติ้วเลยนะคะ เดี๋ยวจะไม่ทันนะคะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังนะคะเรื่องการเงิน ทีนี้เรามาดูเรื่องความรักนะคะความรักเป็นอย่างไรปักหลังเดือนกรกฎาคมนะคะ ปักหลังเดือนพฤศจิกายนของชาวราศีกรกฎนะคะ อุ้ย โอ้โห การงานกับการเงินเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ อยู่ในภาวะของความเหนื่อยความเครียดนะคะ หมุนเงิน แต่ความรักดีนะคะไพ่ใบแรกมากามเทพเลยนะคะ คือการตกหลุมรัก การมีความรักนะคะกามเทพแผงสอนแล้วนะ คนโสดมีเกณฑ์จะเจอคู่ จะได้ความรักดีๆ จะมีคนหยิบยื่นโอกาส จะมีคนหยิบยื่นความรักที่สวยงามโรแมนติกรักดีๆ มาให้คุณนะคะ เปิดใจนะคะ ชาวราศีกรกฎมีเกณฑ์สละโสดจะเจอคนที่มีใจให้กันเจอแล้วแบบตกหลุมรักซึ่งกันและกันเป็นไปได้เลยนะคะ อาจจะเจอจากออนไลน์หรือว่ามีคนแนะนำให้คุณรู้จักนะคะ ไพ่ดีนะคะกับความรักส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ มีเกณฑ์จะมีบุตร มีเกณฑ์จะมีความมั่นคงมีบ้าน มีครอบครัวที่อบอุ่นเลยทีเดียวนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ โอ้โห ความรักดีจังเนี่ยมันไม่ได้ lucky in game นะ แต่ดันไป lucky in love ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ บางทีมันก็ไม่ได้มาพร้อมกันนะ ถ้าช่วงจังหวะไหนการงานการเงินมันดีดีความรักอาจจะติดขัดก็เป็นไปได้ ช่วงนี้นะคะ ปักหลังเนี่ย การงานกับการเงินไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่ความรักเนี่ย โอ้ lucky in love นะคะ ชาวกรกฎนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ ขอให้มีความสุขกับความรักความสัมพันธ์ละกัน ส่วนการงานการเงินก็ประคับประคองไปนะคะ ก็สาธุนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ